เพื่อนๆดูสิครับทั้งหมดเนี่ยคือฟลิ้นท์โค้ทเอ๊ะแล้วเราจะเลือกใช้แบบไหนอะไรยังไงดี หน้าฝนแบบนี้ใครมีปัญหาหลังคารั่วซึมผนังบ้านแตกร้าว น้ำไหลเข้ามาในบ้านบ้างไหมครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนอยู่ในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านสำหรับปัญหาหลังคารั่วซึมบ้านแตกร้าวเป็นร่องเป็นรอยต่างๆ น้ำรั่วซึมเข้าบ้านตามขอบประตูวงกบหน้าต่างนะครับช่างรุ่นเก่าๆเนี่ยเขารู้กันดีเลยครับว่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยแหละครับฟลิ้นท์โค้ทของเชลเบอร์ 3 ฝาสีแดงๆแบบนี้ที่พี่ช่างเขาชอบใช้กัน แต่พอเราเดินไปซื้อในร้านวัสดุก่อสร้างชั้นนำทีไรฟลิ้นท์โค้ทเหมือนกันยังมีฝาสีแดงฝาสีเหลืองฝาสีเขียว มาเป็นไฟจราจรแบบนี้เลย วันนี้จะมาไขความลับให้กระจ่างกับผลิตภัณฑ์ฟลิ้นท์โค้ทจากเชลครับ จริง ๆ แล้วผลิตภัณฑ์ฟลิ้นท์โค้ทจากเชลเนี่ยมันมีหลายสูตรเลยครับ ซึ่งถ้าเป็นช่างรุ่นเก่ากึกเลยนะครับ โอ้โห จะชินกับฟลิ้นท์โค้ทฝาแดงครับสำหรับฟลิ้นท์โค้ทเบอร์ 3 จะเป็นยางมะตอยสูตรน้ำช่วยอุดรอยรั่วรอยแตกต่างๆ และสามารถทาเคลือบผิวป้องกันรั่วซึมได้ด้วย ที่สำคัญยังใช้งานอเนกประสงค์สามารถประยุกต์ใช้งานกันผุกันสนิมได้อีก
สำหรับงานเยอะๆที่ต้องควบคุมปริมาณต้นทุนหรือว่าเน้นความคุ้มค่าฟลิ้นท์โค้ทเบอร์ 3 เนี่ยเหมาะมากๆครับ
วิธีใช้งานที่เราเจอนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะเอาฟลิ้นท์โค้ทดิบๆ แบบนี้นะครับ ไปทาที่ชิ้นงานเลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันก็เข้มข้นดีนะอ่ะทีนี้หากบ้านเพื่อนๆนะครับ เป็นพื้นปูนนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นสมาร์ทบอร์ดซีเมนต์บอร์ดนะครับ หลังคามีรอยแตกร้าวนะครับอ่ะแตกร้าวให้ดูเลยก็ได้ปุ๊บนะครับ <laughs> หักออกมาเลยอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นรอยแตกร้าวนะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยบนหน้างานจริงเนี่ยตัวชิ้นงานมันจะยังประกบอยู่นะครับ แต่มันจะมีร่องที่น้ำไหลเข้ามาเนาะถ้าเราเอาตัวฟลิ้นท์โค้ทฝาแดงเนี่ยไปทาเลยนะครับ แล้วปล่อยไว้แค่นั้นทาหนาๆนะ คือจริงๆตอนแรกอ่ะมันก็จะกันน้ำได้น้ำไม่รั่วซึมนะ แต่ว่าพอไปนานๆไปเนี่ยมันอาจจะลอกนะครับ แล้วก็ไม่เกิดความแข็งแรงเท่าที่ควร วิธีที่ถูกต้องนะครับ ให้เราทำความสะอาดพื้นผิวครับ ซึ่งอันนี้ผมเป็นพื้นผิวใหม่นะ มันก็เลยไม่ต้องทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นผิวเก่า มีตะไคร่นะครับ หรือว่ามีคราบอะไรนะครับ เพื่อนๆขัดทำความสะอาดนะครับ ให้สะอาดก่อนแล้วรอให้แห้ง หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเอาฟลิ้นท์โค้ทนะครับผสมกับน้ำเปล่านะครับ อัตราส่วน1:1ครับในการใช้งาน ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเนื้อตัวฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยมันก็จะละลายลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็เหลวขึ้นครับสำหรับรอยแตกร้าวแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เอาตัวฟลิ้นท์โค้ทนะครับทาลงไปบนรอยแตกร้าวนะครับ แล้วรอให้ตัวฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยแห้งก่อนครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าฟลิ้นท์โค้ทที่เราทาไว้นะครับ ถ้าเราเอานี้แตะๆนะครับ มันจะแห้งแล้วนะครับ ในรอบที่ 2 ที่เราจะทาลงไปนะครับ เราจะไม่ผสมน้ำแล้ว เราจะใช้ตัวฟลิ้นท์โค้ทนะครับ เบอร์ 3 เนี่ยทาเนื้อลงไปดิบๆเพียวๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวเนื้อของฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยมันลงไปอุดตามร่องต่างๆนะครับ ที่เป็นร่องแตกเมื่อสักครู่นี้จนหมดเลยครับมันมีโอกาสนะครับที่ฟลิ้นท์โค้ทเบอร์ 3 ที่เราทาไว้เนี่ยมันจะเสื่อมแล้วก็หลุดลอกได้ง่ายครับเพราะนั้นจริงๆแล้วในขั้นตอนนะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆข้างกระป๋องเขาก็บอกอยู่นะว่าควรจะใช้ผ้าดิบนะครับหรือผ้าตาสารนะครับในการทำโครงสร้างนะครับเพื่อให้ฟลิ้นท์โค้ทแข็งแรงมากขึ้นครับวันนี้ผมเลือกใช้นะครับลักษณะจะเป็นตัวนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าผ้าตาสารนะครับเราไว้เสริมพวกโครงนะครับเวลาที่เราทำพวกผนังเบ้านะครับหรือว่างานปูนงานไฟเบอร์คืออันนี้ใช้ได้หลากหลายนะผมชอบใช้นะแต่ใครจะใช้ผ้าดิบก็ได้ไม่ผิดครับเราก็จะได้ตัวชิ้นงานสำหรับปะขึ้นมาแบบนี้ครับให้สังเกตตัวฟลิ้นท์โค้ทที่เราทาไปเสร็จนะครับว่าตัวชิ้นงานเนี่ยยังไม่แห้งนะครับแต่เริ่มเหนียวเหนียวละเกือบแห้งแล้วนะครับให้เราเอาตัว ผ้าตาสารนะครับหรือผ้าดิบของเรานะครับปูลงไปบนตัวงานนะครับอันนี้มันจะง่ายไงเพราะว่ามันเป็นช่องเนาะมันก็เลยไม่ต้องไล่อากาศนะครับแต่กรณีถ้าเกิดเป็นผ้าดิบเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการไล่อากาศนะครับอย่าให้เกิดฟองด้านล่างด้วยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับใช้ฟลิ้นท์โค้ทเบอร์3นะครับเพียวๆเลยเนาะทานะครับรีดทับไปอีกครั้งหนึ่งนะ จริงๆในเทคนิคการทำงานไฟเบอร์กลาสนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับหลายร้านนะในการทำไฟเบอร์กลาสเนี่ยก็จะใช้ฟลิ้นท์โค้ทแบบนี้นะครับในการเก็บงานด้านหลังนะครับเพื่อให้เรียบแข็งแรงแล้วก็สวยงามครับและนี่คือวิธีการใช้ฟลิ้นท์โค้ทเบอร์ 3 ของเชลให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับถ้าใครซีเรียสเรื่องสีสันนะครับเมื่อตัวฟลิ้นท์โค้ทแห้งแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาสีทาทับก็ได้นะจะเป็นสีทาหลังคานะครับหรือจะเป็นตัวฟลิ้นท์โค้ท ColourFlex ของเชลก็ได้ครับจริงๆนะครับตัวหลังคาเนี่ยเราต้องรอให้แห้งสนิทก่อนนะแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งทิ้งไว้สักประมาณแค่40 นาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งยังไม่ได้แห้งสนิทนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นไหมซึ่งแบบนี้นะครับมันไม่ได้กลับมาแข็งแรงเหมือนหลังคาเดิมนะต้องบอกเพื่อนๆก่อนแต่ในความเหนียวและความทนทานเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับจากแผ่นที่แยกแตกออกจากกันเมื่อกี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมยกแผ่นขึ้นมานะครับมันก็สามารถต่อติดกันนะครับและที่สำคัญก็คือแบบนี้น้ำก็ไม่รั่วซึมแล้วครับถ้างั้นตัวต่อมามารู้จักฟลิ้นท์โค้ทฝาเขียวกันดีกว่าสำหรับสูตร super นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อัปเกรดขึ้นมาจากฝาแดงนะครับข้อดีของตัวนี้เวลาที่เราไปใช้งานอุดร่องอุดรูอุดรอยต่างๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ผ้าตาข่ายหรือผ้าประสานแล้วนะครับสามารถใช้ตัวฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยทาลงไปชิ้นงานได้เลยนะครับเรียกว่าตัวเดียวจบนะค่อนข้างสะดวกมากๆโดยเฉพาะคนที่ทำงาน DIY แบบเราครับก็จะมาทำในเรื่องของรอยแตกร้าวให้ดูนะครับตัวแผ่นก็ไม่ได้มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะหักแผ่นนี้นะครับแบบนี้นะหักออกมาแยกเหมือนเดิมเลยเนาะโดยวิธีการทำงานนะครับเหมือนเดิมเลยทำความสะอาดพื้นผิวนะครับให้มีเชื้อราไม่มีตะไคร่นะครับไม่มีสีลอกๆนะถ้าใครเป็นปูนขุยๆอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามขูดๆออกให้หมดแล้วกันนะครับ ตัวฝาเขียวเนี่ยจริงๆผมชอบมากนะแอบเปิดใช้ไปแล้วด้วยนะครับถามว่าใช้ทำอะไรคือจริงๆอ่ะ คือพูดยังไงดีอะผมก็เป็นคน DIY นะเพราะนั้นผมก็เอาไปใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับล่าสุดเนี่ยคือผมก็เอาไปใช้นะครับในการปะซ่อมนะครับบางส่วนนะของ BCD ดำน้ำนะครับซึ่งเฮ้ยทุกคนมันใช้ได้นะในการใช้งานนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับให้เอาตัวฟลิ้นท์โค้ทนะครับผสมน้ำนะครับอัตราส่วนประมาณ1:1ทำไมหลายคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมแบบทาไปเลยดิบๆไม่ได้หรอทำไมจะต้องแบบมาผสมน้ำทาก่อน1ทีนะครับคือมันเป็นการปรับพื้นผิวครับให้ตัวฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยซึมเข้าไปบนเนื้อผิวด้วยอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็สร้างพื้นที่ยึดเกาะนะครับซึ่งจะทำให้การยึดเกาะผิวเนี่ยมันทำได้ดีมากกว่าที่เราทาเนื้อฟลิ้นท์โค้ทลงไปทีเดียวตรงๆแบบเป็นก้อนเลยนะเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาฟลิ้นท์โค้ทนะครับที่ผสมน้ำแล้วนะครับทาลงไปบนแผลเหมือนเดิมเลยเนาะใครจะใช้แปรงทาสีใครจะใช้ลูกกลิ้งก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการทำงานของเราหลังจากที่ฟลิ้นท์โค้ท super แห้งแล้วนะครับเพื่อนๆก็ให้ดูนะครับสังเกตว่าตัวรอยแตกเราก็ยังเห็นชัดเจนอยู่ใช่ป่ะเพื่อนๆสามารถใช้แปรงทาสีก็ได้นะครับหรือจริงๆจะใช้เกลียงก็ได้นะครับซึ่งอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถใช้เกลียงนะครับมาทำการปาดนะครับหรือว่าอุดนะครับหรือว่าเสริมเนื้อที่มันหายไปของชิ้นงานเรานะครับได้ด้วยนะ ผมก็ ใช้เกลียงนะครับอุดเข้าไปในร่องแบบนี้เลย
รอให้แห้งและทาฟลิ้นท์โค้ทโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำอีก 2 รอบนะครับ
เพื่อให้เกิดความหนาสักหน่อยหนึ่งฮะเพื่อนๆเคยเห็นคลิปวิดีโอที่ขายของของคนจีนไหมครับที่เราเคยเห็นว่าเขาเอาตะกร้าหวายนะครับหรือว่าเอาภาชนะที่แตกนะมาแบบพ่นสเปรย์หรือว่าทาทาทาแล้วก็อยู่ๆก็เก็บน้ำได้นะครับป้องกันน้ำได้เลยอยากจะบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับจริงๆแล้วมันก็คือตัวฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยแหละเชลเขาทำไว้นานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูฝากระป๋องสเปรย์นะครับมาทุบเนี่ยโอ๊ยนะครับอ่ะทุบอย่างนี้เลยให้มันแตกอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเห็นแล้วเห็นด้วยกันเนาะนะครับแตกอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาฟลิ้นท์โค้ทนะครับทำการทาภายในไว้ครับ ผมก็ทำการทาไว้นะ ฝั่งนี้ที่เพื่อนๆเห็นตาข่ายอยู่นะครับก็คือตัวเบอร์3นะครับแล้วฝั่งนี้ก็คือตัว super นะครับ ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยหักแล้วก็แตกออกมานะครับแยกชิ้นออกมาเลยเนาะผมก็ทำการต่อนะครับซึ่งก็สามารถต่อใช้งานได้ที่ลองมา test เรื่องน้ำกันก่อนนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตว่าน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ซึมออกมาจากร่องของทั้งสองตัวนะครับ ทุกคนอันนี้คือพลาสติกที่แตกนะครับที่เราใช้ฟลิ้นท์โค้ทนะครับอุดไว้แล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะแห้งดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลองเอาน้ำใส่ไปดูนะฮะว่าแตกเละๆแบบนั้นนะครับใส่น้ำแล้วจะอยู่ไหมรั่วไหมนะครับ ทุกคน นี่เลยนะครับใส่เรียบร้อยนะครับเห็นไหม น้ำไม่รั่วแล้วนะครับแค่เอาฟลิ้นท์โค้ททานะขนาดพลาสติกที่แตกเละอันนั้นนะครับนะฝาพลาสติกที่ขนาดถ้วยพลาสติกที่แตกเละแบบนี้นะครับก็ยังสามารถซีลกันน้ำได้เลยครับเห็นไหมไม่มีน้ำหยดเลยนะเนี่ยโอ้โห โอเคเลยนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือด้านล่างนะครับเห็นไหมมีรอยแตกอยู่เลยนะครับแต่ไม่มีน้ำหยดน้ำซึมออกมาแม้แต่นิดเดียวครับซึ่งเพื่อนๆสามารถไปอุดรอยแตกหลังคาก็ได้รูน็อตที่มีน้ำซึมตามหลังคาก็ได้และใครก็ตามนะครับที่กำลังจะทำห้องน้ำหลายคนเจอปัญหาแบบนี้เลยนะพื้นห้องน้ำเนี่ยพอมันเป็นพื้นปูนธรรมดาใช่ไหมครับพอเราปูกระเบื้องเสร็จไปนะครับใช้ไปนานๆนะครับตัวยาแนวกระเบื้องเนี่ยหลุดลอกนะครับแล้วก็ความชื้นลงไปน้ำลงไปนะครับตัวกระเบื้องก็หลุดลอกล่อนตามออกมาหรือบางคนอย่างบ้านผมเองนะครับเจอปัญหาก็คือตัวพื้นเนี่ยไม่ได้เทเป็นพื้นชิ้นเดียวเทเป็นพื้นต่อนะตามร่องข้างๆเนี่ยมีน้องปลวกขึ้นมาด้วยครับทุกคนดูนะครับอย่างตรงนี้ผมปูพื้น SPC ไว้นะที่เขาบอกว่าปลวกไม่กินนะครับแต่พอยกพื้น SPC ขึ้นมาใช่ครับปลวกไม่กินแต่ปลวกมันอาศัยอยู่ใต้พื้นครับเพื่อนๆดูนะฮะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขุดดินขึ้นมาเต็มเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับคือตัวพื้นปูนเนี่ยมันก็มีความชื้นด้วยนะครับที่ขึ้นมาจากด้านล่าง
เวลาทาให้เน้นตรงขอบพื้นซีเมนต์ผนังรอบท่อน้ำดีและรอบท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ
สำหรับพี่ช่างที่จะปูกระเบื้องนะครับการที่เราใช้ฟลิ้นโค้ทแบบนี้นะก็จะช่วยลดเรื่องกันน้ำโดยเฉพาะใครที่แบบเป็นบ้านชั้น2อ่ะแล้วในอนาคตมีโอกาสเยอะเลยนะที่น้ำเนี่ยมันจะซึมลงมานะครับจากใต้กระเบื้องแล้วก็มีปัญหาหลายๆบ้านเลยเนาะไปแก้ทีหลังอ่ะผมจะบอกว่ามันยากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมไว้ก่อนนะครับเวลาที่เราเริ่มทำงานแบบนี้นะครับก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะครับกับห้องน้ำได้ อย่างเพื่อนๆเห็นนะครับตรงนี้มันเป็นรอยหยาบเป็นร่องเลยนะถ้าเราอยากจะอุดไปเลยนะครับเนี่ยครับเราแค่ทาฟลิ้นโค้ทลงไปนะครับตัวร่องหยาบพวกนี้นะครับมันก็จะเรียบละแต่ในการปูกระเบื้องนะจริงๆเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับแต่ว่าพอดีเดี๋ยวผมจะปู SPC นะผมก็เลยอยากจะปรับให้พื้นมันค่อนข้างเรียบพอสมควรเหมือนกันโดยปกตินะครับฟลิ้นโค้ทที่เป็นกระป๋อง1กิโลแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะทาพื้นที่ได้1ตารางเมตรกว่าๆนะครับก็คือ 0.7 กิโลต่อ1ตารางเมตรนะครับแต่จริงๆผมจะบอกว่าอาจจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะอย่างของผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตใกล้ๆนะครับพื้นเนี่ยมันจะค่อนข้างหยาบเนาะเพราะนั้นถ้าเราอยากจะอุดร่องลงไปในรอยหยาบเนี่ยเราอาจจะเปลืองฟลิ้นโค้ทนิดนึง ทุกคนครับเวลาที่เราใช้ฟลิ้นโค้ทเนี่ยมันอาจจะเลอะมือนะครับแล้วก็เป็นคราบเหนียวๆติดมือเนาะเวลาเรามาล้างน้ำเปล่าเลยทันทีเนี่ยมันมักจะล้างไม่ออกครับแล้วก็ฟลิ้นโค้ทก็จะยิ่งแห้งติดวิธีล้างนะอันนี้คือคนอื่นผมไม่รู้นะผมใช้วิธีนี้นะครับอย่างแรกก็คือผมจะใช้ baby oil นะครับ baby oil นะ แล้วก็ผสมกับกากกาแฟนะครับซึ่งผมกินกาแฟอยู่แล้วนะผมก็จะมีกากกาแฟนะครับแล้วเราก็ถูไปอย่างนี้เลยนะถูไปอย่างนี้เลยนะก็หลุดออกเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เอาออกค่อนข้างง่ายด้วย ตัวนี้นะครับเวลาเราไปเดินตามร้านวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆนะครับหรือไปถามที่แผนกเคมีภัณฑ์นะครับร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยใช้ฟลิ้นท์โค้ทตัวนี้เลยสำหรับการซ่อมหลังคาที่แตกร้าวนะครับซึ่งตัวนี้จะบอกว่าเขาออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกมากๆนะครับเนื่องจากว่าเขามีสีให้เราเลือกนะครับโดยเฉพาะสีหลังคานะครับรวมทั้งขอบวงกบหน้าต่างประตูนะครับพวกนี้นะสามารถป้องกันน้ำได้หมดเลยในกรณีน้ำผ่านนะแต่ในกรณีน้ำขังนะครับอย่างที่บอกไปนะดาดฟ้านะครับหรือว่าบ่อปลาอ่างเก็บน้ำนะแนะนำให้ใช้ฝาเขียวครับสำหรับตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ยางมะตอยแล้วนะครับจะเป็นอะคริลิกผสมไตรโพลิเมอร์ครับเนื่องจากลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับการทาสีเลยนะเพราะว่าเขาก็มีสีให้เราเลือกนะครับโอเคนะครับผมก็ <laughs> หักออกมาอีกแผ่นหนึ่งแบบนี้แล้วกันนะเพื่อใช้ทดสอบกับตัว ColourFlex ครับตัว ColourFlex นะครับเราสามารถเอาตัว Flintkote เนี่ยทาลงไปบนชิ้นงานได้เลยทันทีนะไม่ต้องอันเนี้ยดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปผสมน้ำก่อนหนึ่งรอบนะครับจุ่มแปรงทาทาทาไปเลยแบบนี้นะครับแล้วก็ได้สีด้วยเนาะสำหรับคนที่เอาไปใช้กับไม้นะครับหรือว่าวงกบอะไรต่างๆเราต้องการจะเคลือบนะครับขอบวงกบอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยทันทีนะแล้วก็จบงานได้เร็วนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปทาสีทับเนาะแต่ส่วนคนที่ใช้แบบนี้ไปละนะเพราะเราต้องการการอุดที่ดีความแข็งแรงความเหนียวมากกว่าแล้วอยากจะเอาเชล ColourFlex นะครับไปทาทับนะครับเพื่อให้เกิดแบบสีสันความสวยงามผมทาไว้สักมุมหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะแต่ไม่ควรเป็นพื้นที่ที่แช่น้ำนะมันควรเป็นพื้นที่นะครับที่แค่น้ำผ่านนะครับเช่นหลังคาผนังอะไรแบบนี้นะใช้แบบนี้ได้ ผมลองฉีดน้ำดูนะครับว่าน้ำจะซึมลงรอยแตกไหมนะ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าน้ำมันก็ไม่ได้ซึมผ่านรอยแตกออกมานะครับทดสอบความแข็งแรงสักหน่อยนะครับ drop test เตี้ยๆแล้วกันนะปึ๊บนะครับ โอเคนะครับก็ยังอยู่ได้พออยู่ได้นะพออยู่ได้ซึ่งทุกสูตรนะถึงผมจะบอกว่ามันเป็นเคมีภัณฑ์ก็ตามนะเพราะว่าเวลาเราไปร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยเขาจัดอยู่ในหมวดของเคมีภัณฑ์นะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเชลเนี่ยเป็นสูตรน้ำครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยกับตัวเราเองคนใช้งานนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมครับ ผลิตภัณฑ์ฟลิ้นท์โค้ทจากเชลมีให้เลือกหลากหลายขนาดตามการใช้งานนะครับสำหรับการ DIY นะครับแนะนำขนาด 1 กิโลครับใช้ง่ายๆนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ใช้พื้นที่เยอะสักหน่อยหนึ่งครับก็มีขนาด 2 กิโลเนาะรวมถึงคนที่เป็นงานโครงการหรือว่างานขนาดใหญ่นะครับก็ขนาด 3 กิโลครึ่งแบบนี้นะครับก็จะช่วยเพื่อนๆประหยัดได้ครับจากดูวิดีโอจบแล้วนะครับก็จะสรุปให้ฟังนะครับว่าแต่ละตัวใช้งานยังไงนะครับฟลิ้นท์โค้ทฝาแดงตัวนี้นะครับเบอร์ 3 นะที่พี่ช่างเลือกใช้กันมายาวนานถึง 30-40 ปีตัวนี้ข้อดีคือราคาประหยัดครับเหมาะกับงานโครงการใหญ่ๆหรือพื้นที่เยอะๆเพื่อนๆต้องการประหยัดงบประมาณนะครับแต่อย่าลืมนะครับในการทำงานเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีความยืดหยุ่นสูงนะครับเท่ากับตัว super ครับดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการเสริมโครงสร้างนะครับเป็นผ้าดิบหรืออะไรก็ตามนะเป็นตัวปูด้วยนะครับเพื่อเกิดการยึดเกาะที่ดีและเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับแต่ในการทำงาน DIY นะครับหรือถ้าเราทำเองนะครับหรือเป็นงานขนาดเล็กๆนะครับจริงๆอ่ะผมแนะนำเป็นตัว super มากกว่านะซึ่งอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับตัว super เนี่ย เหมาะกับการใช้งานเกือบทุกรูปแบบเลยเนาะผมเอาไปใช้หลายอย่างมากๆพูดตรงๆนะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะครับร้านยางรถยนต์นะครับที่เอาฟลิ้นท์โค้ทตัวนี้ทาขอบยางก่อนที่จะใส่ยางนะครับเพื่อกันลมรั่วตามขอบยางนะหรือมีการเอาไปทานะครับบนชิ้นงานไฟเบอร์นะครับหรืออะไหล่รถบางชิ้นนะอะไหล่รถเนี่ยเขาจะทาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมนะครับส่วนชิ้นงานไฟเบอร์เนี่ยเพื่อการเก็บผิวด้านหลังนะไม่ให้ขนไฟเบอร์เนี่ยมันทิ่มมือเวลาที่เราเอามือล้วงไปข้างในนะงานจะเรียบร้อยมากๆหรือว่างานบ่อปลางานสระน้ำนะครับหรือถังเก็บน้ำตามต่างจังหวัดก็ตามเนาะที่เราวงปูนมาซ้อนๆกันเอ๊ะทำยังไงดีนะครับไปฉาบปูนน้ำมันก็รั่วก็ซึมนี่เลยใช้ฟลิ้นท์โค้ทแบบนี้นะครับและที่สำคัญคือการประปาเนี่ยรับรองแล้วนะว่าน้ำที่เก็บในถังที่ทาฟลิ้นท์โค้ทเนี่ยเราสามารถดื่มหรือบริโภคได้ปกติเลยส่วนคนทำงาน DIY การซ่อมบ้านนะครับซ่อมรอยแตกร้าวซ่อมหลังคาทาสีหลังคาใหม่นะครับก็แนะนำเป็นตัวฟลิ้นท์โค้ท ColourFlex ตัวนี้นะครับก็จะใช้งานสะดวกง่ายนะลดขั้นตอนช่วยสะท้อนแสง UV ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวฟลิ้นท์โค้ทของเชลทั้ง3ตัวนะครับก็มีการใช้งานแตกต่างกันก็เพื่อนๆก็เลือกใช้ให้เหมาะกับงานนะใครที่จ้างพี่ๆช่างมาช่วยทำงานนะครับเราก็อาจจะแนะนำพวกพี่ๆเขาได้นะครับว่าลองใช้ตัวนี้ดูไหมนะทำงานง่ายกว่านะครับหรือถ้าใครที่ทำ DIY เองอย่างผมนะครับก็ลองเลือกมาใช้งานกันดูนะครับปัจจุบันนะครับมันมีเคมีภัณฑ์นะครับหรือวัสดุทดแทนหลายๆอย่างนะที่เกิดออกมาใหม่เรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ลองศึกษาแล้วลองปรับการใช้งานดูนะถ้าเรามัวไปยึดติดกับวิธีเก่าๆที่เราเคยทำกันมานะครับบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเสียเวลาเนาะเพราะนั้นเทคโนโลยีมันไปไกลละโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากเชลแบบนี้นะครับที่จะช่วยเพื่อนๆประหยัดโดยเฉพาะคน DIY อย่างเราครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 600,000 Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok แล้วก็ Line Official ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายอ้อเดี๋ยวสำหรับคนที่ขอมานะครับว่าอยากให้ผมลองทำบ่อปลาในบ้านดูตัดสินใจแล้วครับว่าจะทำบ่อปลาแต่จะใช้วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับแล้วก็จะเคลือบบ่อปลากลั่นน้ำนะครับด้วยฟลิ้นท์โค้ทจากเชล
อย่าลืมกด subscribe
super ตัวนี้ครับ รอติดตามในวิดีโอเร็วๆนี้นะ
และอย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์ แชร์กันไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ